เกิดอะไรขึ้น รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ประกาศพร้อมหย่าสามี หลังแต่งงานมา สี่ ปี หลายคนทราบกันดีว่าทางด้านรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เข้าพิธีแต่งงานกับสามีโจนาส เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประเทศสวีเดน หลังทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสอง ปีล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่ง เมื่อทางด้านรัศมีแข ประกาศพร้อมหย่าสามีกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ก่อนที่โพสต์ดังกล่าวจะโดนลบทิ้งไป แต่ก็ไม่รอดสายตาชาวเน็ตขาเผือกที่สามารถแคปไว้ได้ทัน โดยทางด้านรัศมีแขได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า ถ้าจะทำงานแล้วอยู่ไกล แล้วมันเป็นปัญหามาก การเดินทางก็ไม่ได้ใกล้ๆ ไปทีก็ได้แค่ ห้า วัน เจ็ด วัน แล้วเราไม่ไหว เรายินดีจบความสัมพันธ์ พร้อมติดแฮชแท็กพร้อมหย่า ตามด้วยแคปชั่น ถ้ามันยากก็แค่แยกย้าย อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงกันอีกครั้ง